เฮ้ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ คลิปนะคะบอกเลยว่าเป็นคลิปที่ foraomor งุนงงมากๆค่ะ เป็นตัว Godly ตัวใหม่นะคะ เจ้าตัว Upgrade Strider Toilet แต่บอกเลยว่ามัน Godly จริงๆหรอทุกคนทำไม Godly หลังๆ มันถึงถดถอยถดถอยลงเหมือนไม่ใช่ Godly เลย foraomor เล่นแล้วรู้สึกว่ามันไม่เหมือน Godly เลยทุกคนมันไม่มีพลังมันแบบเอื่อยเฉื่อยมากๆเลยทุกคนค่ะ และ foraomor นะซื้อมาในราคา 11,000 gem นะคะ ไม่ได้ไปเปิดมาค่ะ เพราะไม่ค่อยมีดวงก็เลยใช้ gem จ่ายจบไปก่อนแต่ปรากฏว่าเล่นแล้วนี่คือแบบว่าเสียใจมากๆค่ะขอหอสอตอนะคะ แต่บอกเลยว่าเสียใจมากๆเลยทุกคน มันไม่เหมือน Godly เลยทุกคน เอาจริง ๆ มันไม่เหมือน Godly เลยจริงๆทำไมหลังๆ Godly ถดถอยมาก กลายเป็นว่าพวกตัว Exclusive จะดีสักกว่า และเหมือนว่า Godly ตอนนี้จะดอยไปเลยทุกคน ต้องกลายเป็น Ultimate เท่านั้นถึงจะดีกว่า Godly อีก เหมือนประมาณว่า ไม่ใช่สิจะพูดว่าไงดีอะเหมือนประมาณว่า Godly ก็เหมือน Legendary หรือตัว rare ธรรมดาทั่วไปแล้วทุกคนและเหมือนประมาณว่า Ultimate มาแทนที่ Godly แล้วอย่างนั้น กลายเป็นว่า Godly ดอยไปเลยอะเออ foraomor พูดงงไหมคงไม่งงนะประมาณนี้นะข้อหอสอตอนะแต่ความรู้สึกของ foraomor คือตอนนี้ Godly ที่ออกมาในรุ่นหลังๆเนี่ยตัวใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลยนะข้อหอสอตอห้ามดราม่านะนี่พูดจากความรู้สึกนะคะ จากการที่ได้เล่น และบอกเลยว่าเล่นเสร็จปุ๊บจบปุ๊บนะขายทิ้งปั๊บ คือทุกคนเอากำไรแค่500ยังขายไม่ออกเลย ก็เลยตัดสินใจขายเท่าทุนยังดีนะ มีลูกค้าน่ารักใจดี รับไปเลี้ยงดูต่อในราคา 11,000 gem เท่าทุนไม่ขาดทุนก็โอเคละแต่คืองุนงงในจิตใจมากว่าทำไมหลังๆ Godly เป็นแบบนี้อ่ะทุกคนมันถดถอยจริงๆนะ มันไม่ work ไม่ work ไม่ work เลยกับก็ตัว Upgrade Strider Toilet เนี่ยงงมาก ผิดพลาดประการใดขออภัยนะที่นี่ด้วย คือคลิปนี้ไม่ขอบอกอะไรแล้วกันแค่บอกว่าไม่ประทับใจอย่างแรงกล้านะคะ ขายทิ้งทันที โอเคค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะ แต่ถ้าใครเล่นและชอบตัวนี้มาบอกกันบ้างนะว่าทำไมถึงชอบ แต่foraomor ขายทิ้งด่วนๆเลยจ้า ไปแล้วจ้าเสียใจกับ Godly รุ่นหลังๆทำไมเป็นแบบนี้อะ รับชมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ foraomor กันด้วยนะคะ